เมื่อทหารได้กลับบ้านช่วงที่มีการหยุดยิงชั่วคราว ก็เป็นภาพที่อบอุ่น เป็นความสุข เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็น นะได้กลับบ้านไปสู่อ้อมกอด ของบุคคลที่ตนเองรัก แล้วก็มีภาพแบบนี้ออกมาเยอะนะฮะในโลกโซเชียลตอนนี้ เราได้เห็นแล้วก็มีความสุขไปด้วย นะครับ ดูภาพเต็มๆครับ แล้วก็โลกโลกยุคนี้เป็นโลกของยุคโซเชียลครับ
อืม
เวลากลับบ้านก็ถ่ายคลิปไว้ บันทึกความรู้สึก เมื่อแรกได้กลับมาพบกัน นะอ้อมกอดที่อบอุ่นที่สุดคืออ้อมกอดของคนที่ตนเองรักฮะ หลังจากที่ไปปฏิบัติภารกิจสู้รบ อยู่กับความเป็นความตายเส้นแบ่งบางๆบางคนไม่ได้กลับ บางคนเสียชีวิต แต่เพื่อน มิตรร่วมรบก็ไม่ทิ้งกัน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเอาร่างกลับมาจนได้อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็น ต้องเอาหน่วยปฏิบัติการพิเศษไปเอาร่างกลับมา ส่วนคนที่รอดกลับมาได้ ก็ได้กลับมาพบกับคนที่เขารัก นี่คือวิถีความเป็นทหารครับ แล้วในสมรภูมิตรงชายแดนกระสุน ไม่เลือกยศนะครับ ระเบิดไม่เลือกว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตาม เนี่ยกลับมาก็ได้อ้อมกอด ที่อบอุ่น คนที่เป็นห่วงอยู่ข้างหลัง บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นห่วงเพราะเห็นข่าวทุกวัน ฝั่งกัมพูชายิงถล่ม แล้วลูกเราสามีเราจะอยู่ยังไงพ่อเราจะอยู่ยังไง พอได้กลับมา คือบางคนเขาไม่บอกล่วงหน้า
อือฮึ
ให้เพื่อนมาด้วยแล้วก็ให้เพื่อนถ่ายโทรศัพท์ไว้
ค่ะ ก็เซอร์ไพรส์นะคะ
พอได้กลับมาก็เต็มไปด้วยความ ตื้นตันใจ โอ้นี่ บางคนเป็นลูกเป็นหลานเป็นลบ ญาติพี่น้องข้างบ้านรู้ข่าวก็โอ้โหนี่กลับมา เป็นวีรชนครับ คือไม่จำเป็นต้องตายถึงจะได้เป็นวีรชน กลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัว แล้ว โลกของข้อมูลข่าวสาร ทำให้ทราบแล้วว่าทหารมีไว้ทำไม รบไปก็ไม่ชนะอันนั้นมันคือวาทกรรมของพวก พยายามสร้างความแตกแยก เอามาหาคะแนนเสียงได้ช่วงเวลาหนึ่งแล้ววันนี้ก็กลับกรอก หน้าซื่อตาใส อ้างไปอีกแบบหนึ่ง เหลือเชื่อมาก ส่วนคนที่เข้าใจก็คือเข้าใจ แล้วเห็นภาพเหล่านี้แล้วมีแต่ความสุข มีแต่ความดีใจ เพราะถ้าไม่มีคนเหล่านี้ บ้านเมืองเราจะเป็นยังไง
อืม
ใครจะไปต่อสู้กับข้าศึก ยิงถล่มเข้ามา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปั๊มน้ำมันบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาล แล้ววันนั้นที่ทหารเคลื่อนไปที่ชายแดน ประชาชนโบกมือยกมือไหว้ บางคนก็ไม่ได้บอกพ่อบอกแม่แต่บอกญาติเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมานะเดี๋ยวรอถ่ายไว้หน่อย
อืม
อยากเห็นสีหน้าแววตา นาทีที่ได้เจอ
จะเซอร์ไพรส์คุณแม่เนาะ
นะ นี่ครับ
เอิญขวัญ ลูกชายลาปลอดภัยแล้วอืมปลอดภัยแล้วได้พ่ออยู่ไหนพ่อพ่อรายงานตัวหน่อยพ่อ อืม เป็นเขาเรียกอะไรวีรบุรุษของเราเนาะคือ อืมปลอดภัยได้มาอยู่กับเรานี่ พ่อก็ร้องไห้หมดวันหมดคืนน้ำตาแดงน้ำตาไหลนั่น
เขาจะรบกันไหมลูก ประเทศไทยนะคะ ไม่อยาก ให้ลูกรักรักษาความดีนี้ตลอดไป แล้วก็ หรือว่าเขาแข่งรถ คุ้มครองปลอดภัยอย่าให้มีอันตรายใดๆ หรือว่าเขาแข่งรถ
กำลังใจที่ดีที่สุด นะก็คือครอบครัว นี่คือประโยคที่บอกทุกอย่าง แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนในครอบครัวครับพี่น้องเพื่อนร่วมชาติ เราได้เห็นปรากฏการณ์แบบนี้ครับ เอาอาหารการกินเอาสิ่งของไปให้ แล้วนี่ พี่เขาชูป้ายอะไร นะ อันนี้เป็น ร้านส่งหมูจุ่ม ให้กับทหารหาญที่แนวหน้า
อืม ได้ทานของอร่อยอะเนาะ
แล้วก็ชูป้ายฮะ ให้กำลังใจ
ค่ะ
คนทางไกล ให้กำลังใจทหาร แล้วก็บางส่วนที่ไม่ได้ลงมากินที่ร้าน ก็มีพี่น้องประชาชน รวมไปถึงผู้บังคับบัญชา ส่งเสบียงไปให้ฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ทำอะไรฮะ นั่งกินหมูจุ่ม
อ๋อ ล้อมวงค่ะ
นะอยู่ที่หน้าปราสาทเข้าใจว่าเป็นปราสาทโดนตรวน
อืม
นะซึ่งก็อยู่ติดติดกับแนวหน้านั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ไม่ถึงกับประชิดเหมือนตามเมืองธม
ล้อมวง
นั่งกินหมูจุ่มกัน
ความสุขเล็ก ๆ เนาะ ผ่อนคลายบ้าง
คือเป็นกิจกรรมฟื้นฟู
ค่ะ
ในช่วงพักรบหยุดยิง
ค่ะ
มีการแข่งขันกีฬา เพื่อรักษาสมรรถภาพทางร่างกายความกระฉับกระเฉง แล้วก็มีอาหารเลี้ยง เพื่อ
หลังจากการหยุดยิง
ให้ได้มีความ
บ่าวยักษ์ก็นึ่งข้าวเหนียว
ผ่อนคลายบ้าง
ได้เวลาครัวกลางป่า
อืม
แล้วนอกจากนี้ก็ทำกับข้าวกันเอง
ทำเองเลย
เนี่ยพักภารกิจในสนามรบเติมพลังในสนามครัว
โอ้ ดูคล่องจัง
ตัวนี้ให้กินครับมัน แซ่บครับ มามาสอดแล้วบ่ ผักขนาด แย่ลงกันครับมือ เฮ็ดกับเขาวแต่เสาจะมาหอดคำครับ โอ้ย เฮ็ดตั้งแต่เสาจะมาหอดคำ
นี่ทำครัวนะฮะส่วนกีฬา ทหารไทยดูลีลาตะกร้อฮะ
ไอ้ยะ
นี่ เล่นตะกร้ออยู่ข้างปราสาทนะ
<laughs> มีลูกหยอด
แต่ว่าไม่ใช่ปราสาทที่อยู่ประจันกับทหารกัมพูชานะอันนี้โดนตรวนฮะ
ถัดมาหน่อย
นะมีลูกหยอดมีลูกตบ มีลูกยาวมีลูกสั้นแม่ทหารโป๊ะนี่
ลูกยาวลูกสั้น
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
<laughs> ค่ะอันนี้ตะกร้อ
อันนี้คลิปจาก เฟซบุ๊ก สิบเอกอมตะซึ่งก็คือคนที่ลงคลิปวันที่หยุดยิงไง แล้วได้อาบน้ำกันนะนี่นี่
อ๋อ
คนนี้แหละเขาอัปเดตให้ฟัง แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ อันนี้ไม่ได้อยู่ย้ำนะไม่ได้ประชิดตรงจุดที่ใกล้ทหารกัมพูชา แต่จะได้เห็นการผ่อนคลายของพี่ๆทหารนะ นี่บรรยากาศ ของทหารช่วง พักรบหยุดยิงชั่วคราวบางส่วนก็ได้สับกำลังกลับบ้าน นะบางส่วนบางหน่วยก็ไปปฏิบัติภารกิจที่อื่นอย่างทหารม้ารถถังบริเวณช่องอานม้าก็ขยับไป นะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีทหารประจำการอยู่
ค่ะ
นะอันนี้คือบรรยากาศผ่อนคลาย แต่ว่าไม่ใช่ทุกส่วนที่ผ่อนคลายเดี๋ยวจะอัปเดตว่าฝั่งกัมพูชาเองมีความเคลื่อนไหวอย่างไร
ค่ะ
และวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สุรินทร์ ขณะที่การเมืองก็กำลังเข้มข้น อำนาจรัฐจะเปลี่ยนทิศหรือเปล่าแล้วเกมจะพลิกไหมความได้เปรียบทางการทหาร แล้วอำนาจการเมืองจะเป็นยังไงจะเป็นตัวแปรยังไงหลังจากนี้ มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกวันนี้ครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์